erlinghaaland กองหน้าตัวเก่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำลายสถิติการทำประตูของเวนรูนี่เมื่อ 12 ปีที่แล้ว หลังเหมา 2 ลูกช่วยทีมแซงชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมที่เอติฮัดสเตเดียมเป็นทีมเยือนที่บุกมานำก่อนตั้งแต่นาทีแรกจากโยฮันวิสซาแต่ว่าสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์มากด 2 ประตูในนาทีที่ 20 และ 32 ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะไปครอง และเป็นการชนะ 4 เกมรวดในซีซั่นนี้ จากผลงานในเกมนี้ทำให้ฮาแลนด์ทำไปแล้ว 9 ประตูจาก 4 เกมแรกของฤดูกาลแซงหน้าสถิติเดิมของเวนรูนี่ที่ทำไว้ 8 ประตูจาก 4 เกมเมื่อฤดูกาล 2011-2012 ถือเป็นอีกสถิติการถล่มประตูของฮาแลนด์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ทำลายสถิติการทำถึง 50 ประตูเร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียง 48 เกมเท่านั้น เหนือกว่าทั้งแอนดี้โค อารันเชียเลอร์ รุดฟานนิสเซลรอย โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟร์นันโด ตอเรส นอกจากนี้เจ้าตัวยังเป็นคนที่ยิงประตูต่อซีซั่นสูงที่สุด โดยกดไป 36 ประตูจาก 35 เกม ทำลายสถิติเดิมของทั้งอารันเชียเลอร์และแอนดี้โคที่ทำไว้ 34 ประตู จากการลงเล่น 42 นัด